เวลา 8 นาฬิกา
ตรงหน้าหน่วยยัด เอามือลง
ที่เกี่ยวกับ เอกสารสำคัญนะครับสำคัญเราไม่ใช่การตรวจค้นทั่วไปตำรวจท้องที่ก็ฝากไว้นะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับผมครับ ระลึกเสมอนะครับว่า ทุกอย่างนะครับ มีสิ่งอันตรายอยู่ข้างหน้านะครับ เข้าเตรียม ร่างกายและจิตใจแล้วก็ปฏิบัติการปิดล้อมตรวจค้นนะครับขอบคุณมากครับ ครับก็ เรียนท่านรองผู้บัญชาการนะครับแล้วก็ท่านผู้ว่าการนะครับก็ในส่วนของผมนะครับก็ ฝากแต่ละชุดนะครับโดยเฉพาะสท4นะครับที่จะเข้าตรวจค้น ดูระบายการต่างๆก็ ครับ ได้
แต่ต้องมีผมนะ
ครับผม
ช่วยกันทำงาน ครับให้ผู้การบัตร ผู้การแซวเกงยีนมึงเนี่ย
ครับ
120,000อ่ะ
ครับ
คน ทราบอยู่แล้วว่า ช่วงนี้เนี่ย มิจฉาชีพเนี่ยก็อาจจะต้องใช้ชีวิตเหมือนปกติก็กลับบ้านเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นโอกาสที่เราจะ ระดมสรรพกำลังทั้งหลายแหละเนี่ยกวาดล้างนะฮะแล้วเราต้องยอมรับว่า3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยสังคมก็ยอมรับเราขึ้นนะฮะสท.ไปที่ไหนเนี่ย มีการกล่าวแล้วก็มีการหลบของกลุ่มมิจฉาชีพนะครับผมได้ยินมาอย่างนั้นจริงๆนะฮะทางภาคเหนือ พอชุดสท.ไปเนี่ยสท.ลงเนี่ยทุกอย่างปิดหมดนะครับอันนั้นก็ เราต้องเป็นความสะพรึงกลัวของเหล่ามิจฉาชีพนะครับและก็เป็นที่พึ่งของสุจริตชนครับท้ายสุดนะครับ เราต้องรักษาความไม่ประมาทของชีวิตนะครับขอบคุณครับรองผู้บัญชาการครับท่านผู้ว่าการสท.1แล้วก็เพื่อนข้าราชการตำรวจ
ท่านรองผู้บัญชาการสท.ครับท่านผู้บังคับการรองผู้บังคับการแล้วก็เพื่อนข้าราชการตำรวจทุกท่านนะครับ ในส่วนของนโยบายครับท่าน รองผู้บัญชาการได้พูดไปหมดแล้วนะครับผมก็ฝากเรื่องเดียวครับความปลอดภัย ครับจะเข้าค้นจะตรวจค้นนะครับก็พึงใช้ยุทธวิธีของตำรวจนะครับเพื่อไม่ให้ได้รับบาดเจ็บนะครับ ก็ฝากไว้เรื่องเดียวครับส่วนผลการปฏิบัติผมคิดว่า ในส่วนของสท1ก็มีเป้าที่จะค้นอยู่แล้วนะครับ ของสท4ก็คงมีอยู่แล้วครับ ก็รอดูผลการปฏิบัติครับขอบคุณครับ
ตรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ทั้งหมดแถวตรง ระเบียบพัด
สนับสนุน โดยเฉพาะในเรื่องของเพจต่างๆ ซึ่ง เราต้องเข้าใจว่าในช่วงนี้นายก ได้กำหนดเป้าไว้แล้วคือ 153 เป้า นะครับ ทั่วประเทศ โดยมีการ คนไปร่วมงานสงกรานต์เนี่ยประมาณ 1,000 คนขึ้นไป ท่านผบ.ตร.เน้นหนักของเราอยู่ 4 ข้อ ข้อแรกก็คือเรื่องเว็บการพนันออนไลน์ fake news ที่จะเกิดขึ้น การพนันนะครับ ข้อที่ 2 ในเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้า อันที่ 3 ในเรื่องของ หมายจับและอาวุธปืนนะครับ อันที่ 4 ก็คือเรื่องยาเสพติดนะครับ ซึ่งเราเป็นหน่วยสนับสนุนก็ต้องดำเนินการจับกุม ท่านผู้บัญชาการนโยบายคืออยากให้พวกเราเนี่ย ได้กลับบ้านด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะมีภาพที่ส่งรายงานตล.ตามกำหนดของตล.เมื่อเสร็จสิ้นภารกิจก็คือวันที่ 17 กับ 18 นะครับ ก็ขอให้ฝ่ายยุทธศาสตร์รวบรวม ตามกำหนดของตล.นะครับอาชญากรรมโดยมีการปล่อยแถว ซึ่งเมื่อวานท่านผบ.ตร.ได้มีการประชุม ช่วงบ่าย 3 โมงนะครับ ได้สั่งการ ตำรวจภูธรภาค 1 ภาค 9 และหน่วยสนับสนุนของตล.ทั้งหมด ให้มีการปล่อยแถว วันนี้บ่าย 3 ซึ่งคณะท่านนายกรัฐมนตรี จะไปร่วมปล่อยแถวกับบชน.และหน่วยอื่นยกตัวอย่างท่องเที่ยวที่สนามหลวงนะครับ ซึ่งจะมีการระดมปล่อยแถว แม้เราเป็นหน่วยสนับสนุนนะครับ ผมได้มีคำสั่ง เป็นแผนปฏิบัติการ ในห่วงวันที่ 11 ถึงวันที่ 18 นะครับ โดยท่านผู้บัญชาการมีนโยบายให้มีการปล่อยแถววันนี้นะครับ ในช่วงเช้านะครับ แล้วก็ให้มีโดย onsite นะครับ ส่วนออนไลน์นะครับบ่าย 2วันนี้ รับทราบว่า มีการปล่อยสายตรวจออนไลน์ โดยให้ผู้บังคับการปอท.เป็นหัวหน้าในการควบคุมสั่งการท่านผู้บัญชาการจะสั่งการที่ตึก 5 ชั้นของสท2นะครับยกตัวอย่างของสท1ที่ได้รับทราบจากท่านผู้บังคับการสท1ว่าจะปล่อยที่กลางบางซื่อนะครับสท2ก็จะปล่อย ในส่วนที่ รับทราบ ว่าจะเป็นที่ ลานจอดรถ ฟิวเจอร์พาร์คนะครับ 3ก็จะขนส่งโคราช 4ก็เห็นว่ามีหลายจุดไม่ว่าขนส่งแม่สอดแม่ฟ้าหลวงท่าอากาศยานเชียงใหม่นะครับแล้วก็พระพุทธชินราชที่พิษณุโลกนะครับ5ก็เป็นที่ สุราษฎร์นะครับเป็นต้นสท.1ผู้บังคับการสท.4ท่านรองผู้บังคับการ และข้าราชการตำรวจสท.1และ4นะครับวันนี้ก็ผมได้รับมอบหมาย จากท่านผู้บัญชาการสท.ให้มา ระดม ความติดตาม
ทำความเคารพ รองผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีทั้งหมดแถวตรง ผมพันตำรวจเอกกฤติน ตปาสีโลผู้กำกับการวิเคราะห์ข่าวและเครื่องมือพิเศษบก.สท.1นำข้าราชการตำรวจสังกัด กองบังคับการสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี 1 และ 4 มาเพื่อปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรม ช่วงเทศกาลสงกรานต์จำนวนทั้งสิ้น 80 นายบัดนี้พร้อมแล้วครับ ระเบียบพัก